รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราจะไปพาหาหน่อไม้นะครับ ป่ะ บรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างลุยกันเลย ไป โอ้โห หลังจากที่หมด ฤดูเห็ดแล้วนะครับเราก็ มาต่อด้วยฤดูหน่อไม้นะครับ วันนี้เราก็จะไปพาไปหา ผจญภัยบนเขานะครับ ไปหาหน่อไม้ เรามาลุ้นด้วยกันว่าเราจะได้ มากน้อยแค่ไหนเนาะ นี่เส้นทางไปเนี่ย เราก็ออกจากบ้านโคกสนาม มุ่งหน้าสู่ เขานะครับเป็นอุทยานแห่งชาติ ภูผายนเฮ้ยภูผาเหล็ก เขตรอยต่อระหว่างอุดรธานีกับ สกลนคร กาฬสินธุ์ แนวเทือกเขาที่นี่ก็จะ เชื่อมโยงกับ อุทยานแห่งชาติภูผายนนะ มุกดาหาร ที่กำลังเป็นข่าวกันอยู่ในขณะนี้ ก็คือ บ้านลุงพลนั่นเองแต่ว่าเราไม่ได้ไปหรอกนะ เราจะไปหาหน่อไม้ตามวิถี ชีวิตชาวบ้านที่นี่ นี่ครับคุณผู้ชมเส้นทาง เส้นทางมันฝนตกมันก็จะเป็นแบบนี้นะ มันไม่ได้เป็นถนนคอนกรีตนะครับ มันเป็นถนน ลูกรัง ตรงนี้มันจะเป็นหิน หินก้อนเดียวนะ หินก้อนเดียวเป็นแผ่นใหญ่เลย แล้วก็ต่อด้วยทางลูกรังนะ เดี๋ยวจะลองถ่าย ถนนทางขึ้นให้คุณผู้ชมดูนะครับว่า มันลำบากแค่ไหนนะ นี่ครับที่ทำการ เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผาเหล็ก ซ้ายมือเมื่อตะกี้นะ อันนี้มันยังเป็นลูกรังอยู่นะ แล้วก็ มีน้ำกัดเซาะตามนี้นะ ตามที่เห็น ตรงนี้คือจุดที่ชันที่สุด นี่ก็จะเป็นด่านแรกที่เราจะต้องผ่าน แล้วก็นี่ด่านที่สอง ฝั่งนู้นเลยไปก็จะเป็น ทุ่งนานะ นี่คือจุดที่ชันที่สุดด่านที่สอง ชวบชวบชวบ มีเสาไฟอยู่ต้นหนึ่งกำลังจะล้มมา นั่น ไหนบอกว่าฝนตก <laughs> ทำไม ไม่เห็นถนนเปียกเลย แปลกนะ ฝนตกไม่ทั่วฟ้า ตอนนี้เราเข้าเขตอุทยาน ภูผาเหล็กเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชม เราจะไปผจญภัย ด้วยกันวันนี้ วันนี้อาจจะถ่ายถนนเยอะหน่อยนะเพราะว่า อยากให้ดูสภาพ นี่ เราจะไปบนเส้นทางที่มัน ล่องรอยของรถ โอ้เรามาผิดทาง อันไหนที่เป็นเรียบๆ <laughs> แสดงว่ามีรถไปเยอะ ถ้าเราไป ตรงที่ไม่มีคนไปเนี่ย อาจจะเจอหลุม นี่ฝั่งขวามือก็จะเป็นอ่า อ่างเก็บน้ำห้วยสมอทบนะ เคยพาคุณผู้ชมไปแล้วนะ น่าจะทำคลิปไว้สองคลิปแล้วล่ะ แต่ ภาพมุมสูงยังไม่ได้ทำ เดี๋ยวรอให้วันไหนว่างๆก่อนเดี๋ยวจะมาทำภาพมุมสูงให้ดู อันนี้ก็จะเป็นเส้นทาง ไปหาเห็ดกับไปหาหน่อไม้นะ ใครมาขุดคลองไว้เนาะ ทำให้มันเป็นหลุม เสียดายเมื่อกี้ถ่ายไม่ทันคุณผู้ชม แต่ว่าภาพนิ่งได้แล้วล่ะ วิดีโอเมื่อกี้ ลืมไปว่าตรงนี้วิวมัน สวย นี่ตรงนี้ที่ชาวบ้านเขาหาเห็ด เขาก็จะเอามาขายตรงนี้นี่ ศาศาลาซ้ายมือ นี่ครับตรงนี้แหละ ถ้าถึงเทศกาลหาเห็ดก็จะมีวางตรงนี้ ตอนนี้เขาก็ไปทำงานอย่างอื่นกันหมดละ นี่อันนี้ นี่อีกจุดหนึ่ง อ๋ออันนี้เป็นร้านค้า ร้านขายของชำ อ่าเรามาทัน เรามาทันสองคนนั้นพอดีนะครับ เขามาก่อนล่วงหน้ามาก่อนเรานะแต่ว่า ทางมันไม่ดีก็เลย ทำความเร็วไม่ได้ ต้องค่อยๆไป แต่ว่าวันนี้ ไอ้ตรงจุดนี้อ่ะจุดที่มันลื่นๆเนี่ย มันไม่เปียกนะถือว่าโชคดีนะ ถ้ามันเปียกนี่โอ้โห รถแทบจะ control ไม่ได้เลย อันนี้คือทางชันนะครับ ตอนนี้เรากำลังหูอื้อแล้วครับ เพราะว่าความสูง มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเราก็จะหูอื้อนะครับวิธีแก้หูอื้อก็คือกลืนน้ำลาย กลืนน้ำลายไปปุ๊บมันก็จะหายหูอื้อทันที อ่า เย่ มาทันพอดีเลยนั่นนั่นนั่นนะ มันอันนี้เอา มันอัน งู อันไปเพิ่มลมเมื่อวานนี่ แหมวัวน้อย <laughs> วัวน้อยมันกำลัง กำลังซนเลยเห็นไหม มีวัวน้อยตัวหนึ่ง ลงแม่ละลงแม่ละ มีรถสวนมา โอ้ยรถวัว
เห็นนี่บอกเขาหาคุจิโก้ให้ใส่นะ นี่ละ เขาหลอกหาคุจิคือ มีการไปว่าของน้องอีก
ลายแท้น้อยอยู่มองนี่
เออว่าคำลายจะคุดสิคุดเอาอยู่ เพราะว่ามันกะเอ้ามันลึกจัง
กูจิโปมนี่เด้อมาซอย เสียมพัดมีอันเดียว บาทที่นี่
อืมตายแล้วนี่
ตัวน้อยๆบ่น้อย
จะบ่น้อย
ใช่ โชว์หน่อยดิ อีได้อีกตัวหนึ่ง อุ้ย ที่เดิมที่เราเคยมาหาเห็ดนะครับตรงนี้ ต่อไปก็จะเป็นพลานหินใหญ่ๆ แล้วก็มีน้ำตก มีลาบมีส้มตำอ่าไม่ใช่
ฮะ นี่ก็เป็น เป็นยังไง เป็นยัง เส้นทางมันจับใจ คุณนี่เส้นทาง
ทำไมเราต้องมาม่นป่าถึงขนาดนี้ ทั้งๆที่มีทางอยู่ โอ้ย เห็ดพอไฟ
ก็ซ่อมันหลายอะไรอยู่
นั่นไปว่าซื้อสองโลแท้ไปว่าแม่ที่นี้เด็ก
เออกะ
เอ้ยเคยมาหาเฮ็ดมองนี่เอ้ยเคยได้มันดีสองโล
เป็นอะไรนะ
ได้สองโล เอาเรื่องของใจใช่
แล้วก็จะถึงที่เรากินข้าวนะ ตรงนั้นนะ ยังไม่ถึงป่าหน่อไม้เลยนะครับ
จักโมงแล้ว
เพราะว่าฝนตก
บาย เก่งบาย
โอ้ยมันบ่บายหรอก
งานเศร้าคนจะยัง
บ่บายมือ
บอกอยู่ตัวเองเนาะ
บ่ลูก
จักบ่ได้เบิ่งนาฬิกา
ว่า ดูตนเองเนาะ งานก็โตไป ฝนท่านได้เจ้าตกอยู่โอ้ยจะจอยสร้างก่อนขอโทษล่ะ ไป หนองไง
อัปเดตหน่อยนะครับคุณผู้ชม เนื่องจากฝนตกนะก็เลยไม่ได้ถ่าย เพิ่งมาถ่ายตอนที่ฝนหยุดตกแล้วนะ
ใช่ได้จะถามนึงบอกคุณป้า
อืม วิดีโอก็ถ่ายได้ ฝนเศร้าตกแล้วถ่ายได้ละ
ว่านึกว่ามันแบบ วิดีโอนึกว่ามันไม่เน็ตไม่เน็ต
อ๋อ อันนี้มันไม่ได้ใช้เน็ตวิดีโอนั้นถ่ายได้ตลอด
โอ้ยเดี๋ยวนี้เกินร้อนเนี่ยบาทที่ไหนอ่ะทีนี้ค่ะว่า
นี่ครับ หน่อไม้เราได้แค่นี้เอง
นี่เกินร้อนกับ
โอ้ย
ร้อนเนี่ยบาท
ฝนมันตก ได้แค่นี้แหละ เรากำลังไปหาต่ออยู่ ไป เดี๋ยวถ้าเจอ
เฮ็ดเขาก็เป็นตะ
เดี๋ยวถ่ายอีกรอบหนึ่ง
ใช่อ่านกุ้งแต่ว่าเป็นตะไคร้
นี่ครับบรรยากาศ ในป่า ป่าดงดิบ
ฝนก็ตก
ฝนหยุดแล้ว เลยถ่ายได้ อ้าว นั่นไง เจอภูเขาอีกลูกหนึ่งแล้วนะครับคุณผู้ชม
อ้าวไปสูงแค่เอ้ยพี่ยุตั้งแค่ เอ้ยพี่ยุตั้ง
นี่ที่ห้องก็หาไปตาม ใจนี่แหละ เดิมหาได้เลยบัดอืม
ก็เป็นตั้ง คอยคือ คอยคือหากันดูสิ
ผู้ชมครับ นี่คือ หน่อไม้ไล้นะที่เราตามหา เจอแล้วนี่ จริงๆเจอเยอะแล้วล่ะ แต่เพิ่งเพิ่งจะถ่ายเพราะว่ามัน อ่าแบตจะหมด
ไม่ไปกันบอกว่า
หน่อไม้ไลท์มันจะมีขน แล้วก็มีรสชาติเฉพาะ อย่างที่บอกเนาะ นี่ โอ้อันนี้มันเน่าแล้วใช้ไม่ได้โอเค คุณผู้ชมครับเราเจอแล้วครับหน่อไม้นี่ครับนี่ครับหน่อไม้เต็มไปหมดเลย นี่ เราก็จะหักเอาแบบนี้นะนี่เห็น แล้วก็เคาะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เคาะมดจะเจาะเรานะ แล้วเราก็จะเจ็บเป็นตุ่มตุปุตะปะ กว่าจะตั้งกล้องได้เนี่ยใช้เวลาตั้งนานมากเลยนะ นี่
เตรียมน่ะใช้ไหม
ไม่
ไม่ใช่
มันโผล่จากดินมาแล้วเยอะแล้วไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ใช้เลยกูถือมา อืม
ไหนได้เยอะไหมหน่อไม้
ใส่
ตีถุงให้ดูหน่อย
ยังไง
โอ้นี่ครับหน่อไม้ไลท์ อันนี้ก็คือซ่อมแล้วเป็นบางส่วน ตัดออกส่วนที่มันแข็งๆ แล้วก็เราเจออันนี้ครับคุณผู้ชม มันคือ
เยอะ
ยายเอียงกับยายยายวรนาถบ่ ยายวรนาถอุ้ยตัวใหญ่แท้ นั่นนั่นนั่น มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
ไปไปต้อง
มาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ ตัวเริ่มเลย
ทำอะไรนะกัด โมโห
อ๋อมันจะม่น
กัด
มันจะม่นดินแต่ว่ามันลืมไปว่า มันมันไม่ได้มีหัวเจาะ เราจะไม่ทำอะไรมันนะ ปล่อยให้มันไปตามระบบนิเวศของมัน ถ้าไม่มีคนทำอะไรมันมันก็ไม่ทำอะไรเรา
ถ้าขากโหลดจังออกไปลงไลน์ ยังมีอยู่นะ
เรือสำคัญ
หาดูยากนะนี่
นี่ข้างมา
เถาวัลย์ครับ ดูดิซาก การล่วงโรย ล่วงหล่น นี่ ใหญ่มาก
ฮะ
ขึ้นไปป้านเลย
ใหญ่อลังการมาก
เอาลง เออแล้วก็ลงเออบ่บ่ทันได้ลง
แน่
ไปวิทย์ป้านที่คือแล้วก็จังไปลงอีก
โอ
อัน้น้อยบ่ได้ฮอดเฮือนงานเลย
โอ้มันแก่แล้วก็มันร่วงมาเนาะ ดูดิ ข้างบนน่ะ
มาฮอดแล้วก็สิเมื่อรถก่อนนะจ้อยละ
อืม พันกันดูมันพันกัน เหมือนงูเลยนี่
ไก่เขาไม่ได้มาไก่เลยเกิดจากที่เขามีหมองไก่เขา
เขายังวันไหน
เอาก็ราคาไปที่นี่นะ
โอ้ยมีแต่จะตกบาท
อันนี้เราก็ กำลังจะกลับแล้วนะครับ ว่า ก็ได้พอสมควรแล้วแหละ
โอ้ยน้อยเสื้ออันนี้เป็นห่านี่ พร้อมที่จะโป้งลงมา
เถาวัลย์ก็จะมีลิงหลายเนาะเหรอเนี่ยเนาะ
นี่ของเรา นี่ของเรา
เถาวัลย์เยอะเลย
ได้ประมาณนี้
เดินเขาวัน ดวนตัดใจ ห่างไกลที่
ทั่วประกาศนี่เอาไป
แม่นดีป่ะ
เออ ลองดูฉันจะจับให้ดู
เครือชะอม นั่นปะ ใช่เครือชะอมไหม
นี่เดี๋ยวใบมันดิ
ความหวาน
ใบมันลง
เดี๋ยวดมดูก็ได้นี่
มันเห็น
พอเย็นเป็นแค่
ดมกับว่ากินอ่ะเห็นกินกินแบบ
อืม
ก็เพียงนาที
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วนี่เดี๋ยวใบมันลง
กลิ่นมันคุ้นๆ ไหนดูใบ
บอกแล้วค่ะ
โอ้นี่นี่นี่ อยู่ข้างล่างก็มี ใช่ไหม
เออนั่นเด็กชะอมแต่นั่นเด็กหักมันใหญ่น่ะ
เออ เออมาเออก็ได้กินเออก็เล แต่ว่ามีผักผักแถวนี้
แต่มันเหมือน มันไม่เหมือนที่เราเคยกิน
ฮะ เออไปทางคนไป ไปไปไป เพราะว่าถ้าเห็นเป็นสั้นๆในทางนี่ ใครไปทางไหนนะจ้อยน่ะ เดี๋ยว
ใส่ว่าสิบ่เอ้ยใส่หน่อไม้เฮ้อไม่ได้เอาแม่
มวลทั้งมันป่า นี่ได้ห้อยตัดใหม่ ว่าเป็นป่าอุทยานแห่งชาติ ก็ยังมี ห้อยตัดใหม่
แล้วตาบอกเป็นเรื่องอาจารย์นำต้นอยู่
อุ้ย มันคือดอกอะไรอ่ะ
ตา
ตายแล้ว ดอกอะไรล่ะ
ที่เดี๋ยวใบพัดเพาะ
เยอะมากเลย
โอ้ยหุ้ยหาย
โอ้ย อยากกินหมากหุยไฮ อยากกินหมากหุยไฮ
มีป้านของคน
โอ้ ต้นไม้ใหญ่มากเลยดิ เดี๋ยวให้ดูชัดๆดูดิ ดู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  เป็นหมากหุยไฮนะครับ <laughs> เห็น <laughs> กำลังกินหมากหุยไฮอย่างอร่อย เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่า <laughs> คนกินหมากหุยไฮ <laughs> เป็นยังไง
สู้ไหวสู้ไหว
เป็นแต่มือหอดเทินอยู่บ่
ค่ะ คอยบืนไปน้ำน้องน้ำนงนี่แหล้วเขาว่าทิมปะไว้ผู้หรอกตี
<laughs>
เขาว่าเอามาโพดดอก <laughs> โพดก็ว่าเป็นตะยูแล้วฝนตกมากจักสิไปยูไสมึงแน่ป้า
นี่เด้ทางทางมันเป็นแบบนี้แหละบ่บ่อันบ่น่าจะ อันนี้แล้วล่ะ
ป้าดงดิบคักๆเด้อันนี้นะ
โอ้ยเพิ่นสิพายางทางหา
เพราะว่าที่เราไปหาน่ะมันเป็นทางชัน ทางชันแล้วก็
บ่ถ้าไปไทยถ้าไปไทยเอาบ้านคำไผ่วิวบ้านคำไผ่ออกไปนี่มันจะเป็น
โอ้มันทำให้ที่เฮากายมาน่ะ
เออมันจะเป็น มันจะเป็นโฮ
อุ้ยแล้วเจ้าสองไม้หนัก
ดูดิ เต็มหมดเลย เสียดายมันกินไม่ได้ แต่ว่ามันเยอะมากดูดิ ไม่รู้เห็ดอะไร นี่ก็คือ ทางกลับบ้านนะ ใกล้จะจบ ใกล้จะถึง เรามาเจอวิวครับ สวยมาก โอ้ my god my god สวยมากๆเลย โอ้วิวนี้ ยอด ดูดิ เห็นหมดเลย <laughs> โอ้ นี่ เห็นเขื่อนลำปาวด้วย นั่นน่ะ อันนั้นคือเขื่อนลำปาวนั่นน่ะ แล้วก็ภูกุ้มข้าว อันนี้คือบ้านคำไผ่ อ๋อ ตรงนั้นที่เราขี่รถมา สวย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  beautiful.